ในช่วงเวลาที่แสนวิกฤตความกล้าในตัวเขาถูกปลุกขึ้นมาต่อกรกับเหล่าซอมบี้ฝ่าฟันและเอาชีวิตรอดเพราะข้าคือฮีโร่สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคยกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า I am Hero หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้ง fanpage Facebook และ Instagram เปิดเรื่องมาที่ออฟฟิศที่มีนักวาดการ์ตูนมากมายกำลังทำงานอยู่ทุกคนต่างทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยและอ่อนแรงเบื่อกับชีวิตจำเจที่ต้องวาดงานอยู่ในทุกวันแต่แล้วก็มีชายผู้หนึ่งเขามีนามว่าฮิเดโอะซูซูกิเขาได้พูดให้กำลังใจเพื่อนร่วมงานว่าสิ่งที่เราทำมันยิ่งใหญ่ถึงระดับโลกมังงะที่พวกเรากำลังวาดจะถูกตีพิมพ์ไปอย่างสุดขอบโลกทุกคนจะได้อ่านมันด้วยความร่าเริงและนี่คือความยิ่งใหญ่ที่เราสามารถสร้างด้วยมือเราเองได้ทุกคนต่างมีแรงขึ้นอีกครั้งจากคำกล่าวของซูซูกิแต่ทว่ามันก็เป็นแค่จินตนาการของเขาเขาเหม่อลอยคิดไปเองเท่านั้นปากก็บ่นพึมพำไปเพื่อนร่วมงานเลยด่าว่าแกชักเออไปใหญ่แล้วนะพูดคนเดียวอยู่ได้ไปโดนตัวไหนมาและก็ผ่านไปอีกหนึ่งวันสำหรับการทำงานที่เคร่งเครียดของซูซูกิเขากลับบ้านมาก็ได้แต่ซดมาม่าเนื่องจากภรรยามัวแต่ดูซีรีส์หลังจากนั้นก็มาวาดการ์ตูนของเขาต่อเขาเคยมีความฝันว่าวันหนึ่งการ์ตูนที่เขาสรรสร้างจะถูกตีแผ่ให้ทุกคนได้ชื่นชมการ์ตูนที่มีเด็กเนิร์ดเป็นตัวหลักปกป้องหญิงสาวเป็นที่รักด้วยปืนลูกซองคู่ใจซูซูกิเคยได้รับรางวัลดาวรุ่งดีเด่นแต่มันก็15 ปีที่แล้วเขาได้ละทิ้งปืนคู่ใจที่เป็นงานอดิเรกเพื่อมาวาดการ์ตูนเขาได้หยิบปืนขึ้นมาหลังจากที่ไม่ได้สัมผัสมันมานานแต่ทว่าภรรยาเขากลับด่าทำไมทำงานก็ไปนอนถึงแม้เขาจะอธิบายว่าเขากำลังหาแรงบันดาลใจอยู่ขอใช้สมาธิหน่อยแต่ภรรยากลับคิดว่าเขาแค่หยิบปืนมาเล่นในวันต่อมาซูซูกิก็ได้เอาการ์ตูนของเขาไปเสนอที่สำนักงานพิมพ์แต่ทว่าการ์ตูนแนวนี้มันไม่ตอบโจทย์ลูกค้าทำให้ทางบริษัทไม่รับซื้อเขาก็ยังคงเป็นลูกจ้างต๊อกต่อยเพื่อนร่วมรุ่นได้เป็นอาจารย์นักเขียนมือใหญ่ไปแล้วแต่เขานั้นยังไม่มีความมั่นคงกลับบ้านมาภรรยาเลยงอนว่าคุณมีแต่ความฝันก็ได้แต่ฝันลมๆแล้งๆอยู่กับคุณไปฉันก็ไม่มีอนาคตเอาของของคุณไปออกไปจากบ้านฉันซะซูซูกิโดนเมียและออกจากบ้านพร้อมข้าวของของเขาซูซูกิง้อเมียเท่าไหร่เมียก็ไม่ยอมสุดท้ายเขาก็ได้เอ่ยขอหนังสือครอบครองปืนได้ไหมให้แต่ปืนไม่ให้หนังสือได้ไงภรรยาที่เห็นว่าปืนสำคัญกว่าเธอก็ได้ไล่ซูซูกิไปพร้อมมอบหนังสือครอบครองปืนให้ซูซูกิที่ไร้ซึ่งที่พักก็ได้หลับนอนในสวนสาธารณะในวันต่อมาก็แบกข้าวของใส่กระเป๋าเพื่อมาทำงานและได้สังเกตเห็นว่าหัวหน้ามีแววตาที่แปลกประหลาดก็ได้แต่งงกันทั้งสำนักและแล้วพวกเขาทั้งหมดก็ได้เผลอหลับไปหลังจากที่ทำงานกันเหน็ดเหนื่อยเสียงโทรศัพท์ปลุกซูซูกิขึ้นมาเพราะภรรยาโทรมาเขาพยายามง้อเมียแต่ทว่าเมียโทรมาเพื่ออำลาเสียงที่ได้ยินช่างรอแร่ อย่างกับคนกำลังป่วยด้วยความเป็นห่วงเขาก็ได้เก็บสัมภาระเพื่อกลับบ้านระหว่างทางก็ซื้อยามาให้เมียแต่ทว่าเคาะประตูเท่าไหร่เมียก็ไม่ยอมเปิดเมื่อได้มองลอดไปทางช่องส่งจดหมายก็ได้เห็นว่าเมียนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงเมื่อตะโกนหาเมียของเขาก็ได้สะดุ้งตื่นตกลงมาจากเตียงคลืบคลานเข้ามาหาเขาอย่างไร้สติและกระโจนผ่านประตูเพื่อมาจัดการเขาแต่ทว่าซูซูกิยังไม่รู้ว่าภรรยากลายเป็นซอมบี้ไปแล้วก็พยายามเกลี้ยกล่อมพูดคุยฉุดกระชากลากดึงจนโทรศัพท์ของซูซูกิตกไปภรรยาของเขาพูดด่าทอว่าเวลาอยู่กับคุณฉันไม่มีความสุขเลยแววตาของเธอช่างน่ากลัวซูซูกิทนไม่ได้เลยผลักเธอเข้าห้องไปและพยายามปิดประตูแต่ทว่าพลังภรรยาของเขากลับมีมหาศาลจ้องจะงับเข้าท่าเดียวซูซูกิใช้บานประตูในการป้องกันภรรยากัดไปที่บานประตูจนฟันร่วงลงมาทีละชิ้นทีละชิ้นเธอกัดประตูโดยไม่มีความเจ็บปวดและเปิดประตูมาลากซูซูกิเข้าไปในห้องเพื่อกัดกินซูซูกิพยายามปกป้องตัวเองแต่สุดท้ายก็โดนกัดเข้าที่มือแต่ก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดเพราะแฟนของเขาไม่มีฟันเลยสักซี่สุดท้ายซูซูกิผลักร่างภรรยาจนไปกระแทกกับถ้วยรางวัลจนภรรยาของเขาเสียชีวิตนอนแน่นิ่งไปด้วยแววตาที่เบลอโพลงซูซูกิเต็มไปด้วยความมึนงงตอนนี้ทั้งประเทศวุ่นวายไปหมดคนบาดเจ็บไปทั่วเมืองท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยกองทัพอากาศเขาเดินต้อยๆไปที่ทำงานด้วยความมึนงงว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศณตอนนี้แล้วก็เจอภาพที่น่าโศกเศร้าเพื่อนร่วมงานของเขาถือไม้เบสบอลร่างกายแปดเปื้อนไปด้วยเลือดและได้เห็นว่าโนบุใช้ไม้เบสบอลฟาดหัวหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเลือดอาบไปทั่วห้องเพื่อนร่วมงานก็บ่นพึมพำว่าใครโดนไอ้พวกนี้กัดก็กลายสภาพเป็นคนบ้าเป็นซอมบี้กัดกินผู้คนเขาได้เหลือบมองที่แขนมือมีแต่รอยกัดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตนจะกลายสภาพตอนไหนแต่ที่แน่ๆเพื่อนร่วมงานตัวโตตอนนี้มีหลอดเลือดผุดขึ้นมาตามผิวหนังและกำลังจะกลายร่างโนบุไม่ยอมแพ้กับพิษร้ายเขาเลยใช้คัตเตอร์กรีดคอตัวเองเพื่อสังหารชีวิตดีกว่าเป็นซอมบี้ซูซูเกะรับรู้แล้วตอนนี้ว่าเขาอยู่ที่ทำงานไม่ได้แน่เลยเดินออกมาเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ทว่าประเทศตอนนี้มันวุ่นวายไปหมดไปหาตำรวจตำรวจก็ไล่กัดเขาบ้านเมืองวุ่นวายมีซอมบี้มากมายไล่กัดผู้คนเขาเลยเดินหารถแท็กซี่และได้เห็นลุงผู้หนึ่งนั่งหลับอยู่เลยพยายามเคาะประตูช่วยเปิดประตูให้หน่อยแต่ทว่าลุงคนนั้นก็ยังมึนงงตอบได้คำเดียวว่าไม่รู้ไม่รู้จังหวะนั้นมีหญิงสาวมัธยมคนหนึ่งมาขอความช่วยเหลือบอกว่าจะขึ้นรถไปด้วยแต่แล้วก็มีนักธุรกิจที่เป็นซอมบี้จับจ้องสายตามาที่พวกเขาซูซูกิกลั้นใจสู้หยิบปืนขึ้นมาจากเป้และเล็งไปที่มันพร้อมลั่นไกและก็เป็นอีกครั้งที่เขาละเมอเพ้อพกคิดไปเองเขาไม่มีความกล้ามากขนาดนั้นได้แต่เพ้อสุดท้ายแท็กซี่ก็โดนแย่งไปโดยนักการเมืองแต่เขาก็ขอติดรถไปด้วยพร้อมกับสาวสวยที่มาเคียงข้างระหว่างนั่งแท็กซี่ไปก็ได้ฟังข่าวสารว่าตอนนี้ทั้งเมืองเกิดเหตุชุลมุนมีไวรัสแพร่ระบาดทำให้ผู้คนเปลี่ยนไป นักการเมืองก็ได้ออกคำสั่งว่าให้ยิงล้างบางพวกมัน มันเคยเป็นประชาชนก็จริงแต่ตอนนี้พวกมันเป็นซอมบี้จัดการมันเสียเถอะนักการเมืองผู้นี้ไม่เคยสนใจใครๆทั้งสิ้นแต่คำสั่งของเขาก็ไม่ถูกอนุมัติได้แต่บ่นพึมพำว่าไอ้พวกบ้านนอกไม่เคยจ่ายภาษีทำลายล้างประเทศถึงปากจะพูดอย่างนั้นแต่ข้อมือของเขาก็มีรอยกัดเส้นเลือดสีดำโผล่ขึ้นมาที่คอร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆถึงกระนั้นก็ยังเป็นห่วงการประชุมสภาเปิดสมุดบันทึกเพื่ออ่านแต่เลือดมันหยดติ้งๆใส่หนังสือจนทำให้เขาเริ่มคลั่งและขอเช็ดชู่จากลุงทันทีที่ลุงยื่นทิชชู่ให้ลุงก็โดนกัดอย่างจังและนักการเมืองก็เริ่มคลั่งจู่โจมซูซูกิทำให้เขาต้องถีบนักการเมืองลงไปจากรถแต่มันยังเกาะขาเขาเอาไว้ซูซูกิพยายามกระแทกหน้ามันด้วยส้นตีนแต่มันก็ไม่ยอมราวีเลยจนสาวน้อยฮิโรมิต้องเปิดกระจกมาช่วยซ้ำมันอีกทีโดยการกระแทกประตูไปที่หน้ามันจนมันลอยละล่องไปทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแต่เปล่าเลยลุงคนขับเริ่มคลั่งเหยียบคันเร่งมิดใหม่และขับรถอย่างโซซาโซเซซูซูกิก็บอกให้สาวน้อยย้ายมาเบาะหลังซะคาดเข็มขัดให้เรียบร้อยตอนนี้ลุงไม่มีสติแล้วสุดท้ายรถก็เสียหลักพุ่งเข้าชนรถคันอื่นจนพลิกคว่ำและทั้งหมดก็ได้สลบไปซูซูกิตื่นขึ้นมาด้วยร่างกายที่เจ็บปวดจากบาดแผลแรงกระแทกปลุกสาวน้อยข้างๆและเริ่มคลืบคลานออกมาจากรถพวกเขาทั้งคู่ไม่ได้บาดเจ็บสาหัสอะไรยังพอมีแรงแต่สภาพบ้านเมืองตอนนี้คงไม่มีที่ไหนปลอดภัยสาวน้อยคนนั้นได้เปิดมือถือขึ้นมาได้รับข่าวสารจากทางรัฐว่าโรคระบาดนี้ถูกขนานนามว่า CQN และมันไม่สามารถแพร่ระบาดในที่สูงมีแต่ภูเขาฟูจิที่จะปลอดภัยเท่านั้นแต่แล้วก็ยังอ่านไม่จบแบตมือถือก็ได้หมดลงพวกเขาทั้งสองได้เหลือบมองไปที่ภูเขาเส้นทางมันอีกยาวไกลคงต้องเดินไปเท่านั้นทั้งคู่เริ่มแนะนำตัวสาวน้อยมีชื่อว่าฮิโรมิและได้เดินทางไปพร้อมกันมีเป้าหมายเป็นภูเขาไฟฟูจิเมื่อค่ำมืดก็หาตู้หยอดเหรียญเพื่อซื้อน้ำและอาหารและมาพักพิงที่ศาลเจ้าที่ไร้ซึ่งผู้คนทั้งคู่ได้พูดคุยกันซูซูกิได้นำปืนออกมาสาวน้อยเลยถามถ้าปืนนั้นเป็นปืนจริงทำไมไม่ใช้เขาก็ตอบว่าการใช้ปืนในที่สาธารณะมันผิดกฎหมายแต่ตอนนี้มีแค่เราเลยกล้านำปืนออกมาเพื่อความอุ่นใจปืนนี่เธอเป็นเครื่องรางของเขาสาวน้อยก็มีเครื่องรางประจำใจเหมือนกันนั่นก็คือ MP3 เลยเปิดเพลงให้ทั้งคู่ได้ฟังกันและหลับไหลในค่ำคืนนั้นเมื่อตื่นขึ้นมาซูซูกิเหลือบมองสาวน้อยด้วยความสดใสและเขาก็ได้เห็นว่าต้นคอสาวน้อยนั้นมีรอยกัดทำให้เขาสะดุ้งตื่นยกปืนขึ้นเล็งเป้าไปที่เธอฮิโรมิก็ตกใจที่ซูซูกิรู้ความจริงเธอเลยยอมบอกตามตรงว่าเธอโดนเด็กทารกกัดแต่มันก็2 วันมาแล้วจะฆ่าฉันฉันก็ไม่เสียใจหรอกนะยิงมาได้เลยซูซูกิไม่ใจกล้าพอที่จะฆ่าสาวน้อยที่อยู่ตรงหน้าเลยบอกว่าเรามาโหวตกันดีกว่าว่าเธอติดเชื้อหรือเปล่าฉันเองก็ถูกกัดมาเหมือนกัน อย่างน้อยๆในบางครั้งเราก็ควรได้รับโอกาสถึงแม้จะน้อยนิดก็ตามเอาเป็นว่าเราไม่ต่างกันเลยเดี๋ยวฉันจะปกป้องเธอเองคำกล่าวที่ซูซูกิไม่คิดว่าเขาจะได้พูดออกมาสุดท้ายเขาก็ได้เอ่ยคำนั้นว่าจะปกป้องเธอและทั้งคู่ก็เดินทางเคียงข้างกันแต่ระหว่างทางฮิโรมิเกิดอาการเธอปวดหัวอย่างเฉียบพลันเมื่อได้นั่งพักฮิโรมิก็บอกว่าจะทิ้งฉันไปก็ได้นะฉันไม่ว่าอะไรหรอกแต่ซูซูกิยืนกรานว่าจะอยู่เคียงข้างเธอฮิโรมิเอาเครื่องรางของเธอมอบให้กับซูซูกิก่อนที่เธอจะกลายร่างกลายเป็นซอมบี้ซูซูกิด้วยความตกใจเขาก็รีบใส่ตีนหมาวิ่งหนีไปอย่างไม่คิดชีวิตแต่หนีเสือสุดท้ายก็ปะจระเข้มาเจอซอมบี้อีกตัวที่บ้าคลั่งและมันก็พุ่งกระโจนใส่เขาเขาพยายามต่อกรกับมันแต่แรงของเขาช่างน้อยนิดเหลือเกินเขากำลังจะเสียท่าแต่ความหวังก็โผล่มาสาวน้อยฮิโรมิจับซอมบี้ตัวนั้นหักคอคามือก่อนจะใช้หมัดน้อยๆกระทบไปที่หน้าของมันจนลอยแล้วลงไปและเดินไปหาซอมบี้ตัดหัวมันดึงแขนมันออกเพื่อมั่นใจว่ามันตายและเดินมาหาซูซูกิอย่างช้าๆเอื้อมมือเพื่อยกตัวซูซูกิขึ้นซูซูกิงงว่าสาวน้อยที่อยู่เบื้องหน้าเป็นคนหรือซอมบี้แต่ที่แน่ๆเธอไม่ทำร้ายเขาตาข้างหนึ่งเป็นคนอีกข้างเป็นซอมบี้ไม่พูดไม่จาได้แต่เดินตามต้อยๆจนมาเจอเศษขยะกองใหญ่ที่มีอาหารกระป๋องเรียงรายซูซูกิพยายามยื่นอาหารให้เธอหลายชิ้นหลายอันเธอก็ไม่กินจนสุดท้ายยื่นอาหารแมวให้สาวน้อยก็จกกินอย่างน่าระรื่นซูซูกิลองชิมดูสาวน้อยก็ออกอาการว่าไม่อยากให้ใครแย่งเธอกินความสัมพันธ์ที่น่าแปลกประหลาดระหว่างซูซูกิกับครึ่งซอมบี้เป็นไปอย่างด้วยดีถึงแม้เธอจะไม่พูดไม่จาแต่ก็ร่วมทางเดินทางวันแล้ววันเล่าแต่สุดท้ายสาวน้อยก็เผลอหลับไปซูซูกิทำได้แค่แบกร่างเธอไว้บนหลังเดินต้อยๆจนไปเจอกับรถเข็นกลางใจป่าเขาแปลกใจมากว่ารถเข็นมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงแถมยังมีป้ายกำกับว่าฟูจิรอยัลเอาท์เลทพาร์คแสดงว่าแถวนี้ต้องมีห้างสรรพสินค้าอยู่แน่เขาเลยเข็นหญิงสาวไปตามถนนเพื่อหวังว่าจะเจอห้างอันนั้นและสุดท้ายก็ได้เจอจริงๆแต่สภาพห้างมันร้างข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมดซูซูกิพยายามสำรวจจนได้เจอกับเสื้อหนังที่แสนสวยเขาเลยลองหยิบมาใส่ทันใดนั้นก็มีซอมบี้เดินมายินดีต้อนรับและมันก็พุ่งเข้ามาจู่โจมเขาซูซูกิพยายามต่อสู้อย่างทุลักทุเลร้องขอให้สาวน้อยช่วยเขาฮิโรมิก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้และความช่วยเหลือก็ได้มาถึงแต่ไม่ใช่ฮิโรมิสาวผู้นั้นที่มาพร้อมขวานมีนามว่ายาบุโอดะในที่นี้มีผู้เหลือรอดมากมายโชคดีที่ซูซูกิได้มาถึงที่นี่แต่ทว่าพรรคพวกของเธอกลับกลัวฮิโรมิเพราะคิดว่าเป็นซอมบี้ซูซูกิเลยแถไปว่าฮิโรมิเป็นโรคนอนไม่ตรงเวลาซูซูกิหาผ้ามาพันตาข้างซ้ายของเธอเพื่อไม่ให้คนอื่นรู้ว่าเธอกลายเป็นครึ่งซอมบี้และพวกเขาทั้งสองก็ได้รับความช่วยเหลือจากคนกลุ่มนี้วิ่งฝ่าซอมบี้โดยมีคนบนตึกอาคารคอยตีกะละมังหลอกล่อความสนใจ และไปยังที่ปลอดภัยณบนดาดฟ้าที่นั่นถูกปกครองด้วยนายใหญ่ที่มีนามว่าอีบุระซึ่งอีบุระก็ต้อนรับเขาเป็นอย่างดีและดูสนใจปืนของซูซูกิเป็นอย่างมากลุงอาเบะเอาข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นมาให้เขาและลุงยังใส่นาฬิกาเรือนโตซูซูกิก็สนใจลุงอาเบะก็บอกมีอีกเพียบเดี๋ยวเอามาให้นะการอยู่บนดาดฟ้าถึงแม้จะปลอดภัยแต่ทรัพยากรนั้นใช้จำกัดค่ำคืนนั้นซูซูกิและยาบุก็ได้พูดคุยกันว่าพวกเขาจะฟันฝ่ามันไปยังไงแต่ที่แน่ๆยาบุชื่นชมซูซูกิที่ช่วยฮิโรมิมาถึงที่นี่ทั้งๆที่ไม่เป็นญาติมิตรกันไม่รู้จักกันด้วยซ้ำแต่ก็ยังช่วยคนมันจิตใจงามซะเหลือเกินในเช้าวันต่อมาฮิโรมิก็ได้ลืมตาตื่นซูซูกิก็ร้องเพลงกล่อมให้เธอยิ้มแต่ก็น่าเสียดายไม่มีอาหารแมวที่จะมอบให้เธอซูซูกิที่ไม่รู้จะทำอะไรก็ได้ไปจ้องมองซอมบี้ต่างๆนานาที่ยืนเรียงรายอยู่ด้านล่างลุงอาเบะก็มาพูดคุยด้วยบอกว่าซอมบี้มีพฤติกรรมที่แปลกประหลาดมันจะทำบางสิ่งที่มันทำก่อนที่จะติดเชื้ออย่างเช่นเจ้านั่นมันเคยเป็นนักกีฬามหาลัยมาก่อนในละแวกนี้วันๆเอาแต่กระโดดฝึกปรืออยู่นั่นแหละส่วนผู้หญิงคนนั้นช้อปปิ้งได้ทั้งวันกลายเป็นซอมบี้ก็ยังบ้าช้อปปิ้งอยู่ลุงอาเบะรู้จักเพราะนั่นคือภรรยาของเขาแต่เขาก็ทำใจได้แล้วล่ะลุงอาเบะได้แต่โมเลยลืมไปว่าอิบุระต้องการพบซูซูกิซูซูกิก็ได้พบกับอิบุระที่เป็นผู้นำที่นี่เขามีแผนที่จะลงไปชั้นล่างณคลังเก็บสินค้าเนื่องจากทรัพยากรของพวกเขาเหลือน้อยเต็มทีคงจะอยู่ได้ไม่ถึงพรุ่งนี้ต้องหาของกินมาเพิ่มและต้องการความช่วยเหลือจากซูซูกินั่นก็คือขอใช้ปืนซูซูกิก็กังวลเรื่องกฎหมายที่ว่าห้ามมอบปืนให้กับคนอื่นแต่ที่นี่อิบุระนั้นคือกฎเขาเป็นใหญ่สุดถ้าซูซูกิไม่ยอมทำตามที่เขาบอกสาวน้อยที่เขาพามาด้วยก็จะเป็นอันตรายนั่นคือคำขู่เพราะว่าลูกน้องของอิบุระที่อยู่ในอาการหื่นกระหายต่างสนใจฮิโรมิเป็นอย่างมากถ้าไม่มีโยบุคอยป้องกันก็คงจะเสียสาวไปแล้วแต่แรงของโยบุคนเดียวคงจะต่อกรผู้ชายทั้งหมู่ไม่ได้จนสุดท้ายซูซูกิก็มาช่วยเหลือพร้อมปืนในมือแต่ทว่าอิบุระที่กุมอำนาจที่นี่ไม่ยอมให้ใครใช้ปืนโดยพลการแน่ๆเลยเล็งเป้าหน้าไม้ของเขาไปที่ฮิโรมิถ้าซูซูกิไม่ยอมทำตามบัญชาสาวน้อยผู้นั้นคงต้องตายเป็นแน่แท้และเหล่าลูกน้องของอิบุระก็มาไล่ล้อมฮิโรมิเพื่อจับเธอเป็นตัวประกันซึ่งแน่นอนฮิโรมิไม่ยอมใครง่ายๆพลังกายของเธออย่างกับช้างสารสัตว์ผู้ชายคนหนึ่งจนเปลียวลอยละล่องไปและนั่นก็ทำให้ผ้าปิดเท้าของเธอหลุดออกมาทำให้ทุกคนได้เห็นแววตาของเธอและได้รับรู้ว่าสาวน้อยผู้นี้เป็นซอมบี้อิบุระไม่ลังเลเลยที่จะลั่นไกใส่หัวเธอจนเธอสลบแน่นิ่งไป และซูซูกิก็โดนกระทืบจากลูกน้องของอิบุระซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเลือดอาบไปทั่วปากและปืนก็โดนยึดไปเมื่อลูกน้องหัวโจกได้รับปืนเขาก็มีอำนาจมากขึ้นและคิดจะโค่นล้มอิบุระโดยใช้ปืนลูกซองในมือในเวลาต่อมาซูซูเกะหลังจากที่โดนกระทืบจนน่วมแต่เขาก็ยังเป็นห่วงอาการของฮิโรมิเลยไปดูอาการซึ่งในเต็นท์ก็มียาบุอยู่ด้วยยาบุเธอเคยเป็นหมอมาก่อนและเธอก็แปลกใจที่ฮิโรมิยังมีชีพจรทั้งที่ตาข้างซ้ายเป็นซอมบี้ไปแล้วโดยปกติซอมบี้จะไม่มีชีพจรและเคลื่อนไหวร่างกายตามสัญชาตญาณก่อนที่จะกลายร่างแต่เด็กผู้นี้แปลกมากและมีความเป็นไปได้ว่าเธอจะมีโอกาสหายดีในส่วนของเรียวหลังจากที่ยึดอำนาจอิบุระได้แล้วเขาก็ได้รวมพลชายฉกรรจ์เพื่อบุกไปห้องเก็บสินค้าเพื่อเอาเสบียงมาซึ่งในกองนั้นอิบุระนายเก่าที่โดนเฉกหัวลุงอาเบะและซูซูกิก็ได้ร่วมทางไปด้วยซึ่งการเดินทางก็เป็นไปได้ด้วยดีเนื่องจากคนบนตึกอาคารคอยหลอกล่อความสนใจซอมบี้จนพวกเขาไปถึงชั้นใต้ดินแต่ทว่าข้างล่างมันช่างมืดมิดไร้ซึ่งแสงไฟพวกเขาเลยไม่รู้จะไปทางไหนแต่ทว่าจู่ๆไฟกลับติดขึ้นมาจนเห็นคลังสินค้าชัดเจนพวกเขาไม่รอช้ารีบไปรวบรวมของกินที่นั่นส่วนซูซูกิสิ่งแรกที่เขามองหาคืออาหารแมวซะงั้นโดยที่พวกเขาทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่รับรู้เลยว่ามีคนสอดส่องจากกล้องวงจรปิดที่เปิดไฟสองทางและเปิดเพลงบรรเลงหลอกล่อพวกซอมบี้เข้ามาใกล้เวลาผ่านไปไม่นานซอมบี้ก็ได้ตรุเข้ามาลูกน้องคนหนึ่งถูกฆ่าเรียวใช้ปืนในมือยิงลูกน้องพร้อมกับซอมบี้ให้ตายแต่เสียงปืนนานที่ดังกระหึ่มมันก็ได้กระตุ้นซอมบี้เข้ามาใกล้เช่นกันทำให้พวกเขาโดนซอมบี้ไล่ฆ่าทีละคนทีละคนถึงแม้จะมีอาวุธปืนแต่ทั้งหมดทั้งมวลนอกจากปืนลูกซองแล้วที่เหลือก็แค่บีบีกันพวกเขากระจัดกระจายเพื่อหาทางรอดอิบุระก็ได้รับชมทุกอย่างผ่านกล้องวงจรปิดเขานี่แหละคือผู้บงการทุกอย่างเพื่อล้างแค้นลูกน้องที่ทำรัฐประหารใส่เขาเขาเปิดเพลงให้ดังขึ้นดังขึ้นจนไปกระตุ้นแรงฮึดเหิมของซอมบี้นักกีฬาและพร้อมที่จะโชว์สเต็ปการกระโดดลอยเลี้ยวขึ้นมาบนดาดฟ้าหัวกระแทกอย่างจังแต่ทว่ามันยังไม่ตายซอมบี้ตัวหนึ่งขึ้นมาด้านบนได้มันไล่กัดกินผู้หญิงที่เหลือและไม่มีใครสามารถต่อสู้กับมันได้เลยตัดภาพมาที่ซูซูกิเขาได้แต่หลบซ่อนตัวอยู่ในตู้ล็อกเกอร์และได้เห็นว่ามีซอมบี้2ตัวอยู่ตรงหน้าทันใดนั้นเสียงวอที่ตกอยู่บนพื้นก็ได้ดังเสียงขอความช่วยเหลือจากคนบนดาดฟ้ายาบูบอกว่าซอมบี้ตัวหนึ่งขึ้นมาได้และมันไล่กัดทุกคนตอนนี้เหลือแค่เธอกับฮิโรมิเท่านั้นที่ยังปลอดภัยถ้าไม่มีใครมาช่วยพวกเธอทั้งสองคงเป็นเหยื่อซอมบี้มากมายที่กำลังคืบคลานอยู่บนนี้ซูซูกิวางแผนในหัวว่าควรจะทำอย่างไรดีเขาพุ่งทะยานผ่านตู้ล็อกเกอร์และโดนจับกินอย่างง่ายดายแต่นั่นเป็นแค่การมโนของเขาจินตนาการซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าทุกครั้งที่เขาออกไป ก็จะโดนพวกมันจัดการอย่างง่ายดายทำให้เขาเกิดหวาดกลัวคิดจนถี่ถ้วนว่าไม่มีทางไหนที่เขาออกไปและจะรอดได้เลยและโยบุก็ได้ย้ำเตือนอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่น่าสิ้นหวังว่ามันเป็นหน้าที่คุณที่ต้องช่วยเหลือเธอนะอย่าลืมสิเด็กน้อยคนนี้รอคุณอยู่ประโยคนั้นทำให้ซูซูกิลุกขึ้นสู้และพุ่งออกมาจากล็อกเกอร์กวาดแกว่งค้อนในมือเพื่อต่อสู้แต่ทว่าก็เจอกับความว่างเปล่าเขามโนอยู่ในตู้ตั้งนานโดยที่ไม่ทันสังเกตว่าซอมบี้มันเดินไปแล้วแต่การที่เขาพูดเสียงดังทำให้ซอมบี้ตัวหนึ่งกระโจนเข้ามากัดแขนเขาใช้ค้อนในมือต่อหัวมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าและหยิบถังดับเพลิงฟาดหัวมันจนแน่นิ่งโชคยังดีที่แขนซ้ายของเขามีนาฬิกาหรูมากมายใส่เอาไว้ขอบคุณลุงอาเบะที่เอามาให้แต่ถึงขนาดนั้นซูซูกิยังคงต้องวิ่งเนื่องจากที่นี่ไม่ได้มีซอมบี้แค่ตัวเดียวเขาวิ่งหนีเพื่อหาทางออกแต่สิ่งที่เขาเจอคือปืนลูกซองคู่ใจของเขาตัดภาพมาที่ยาบูเธอได้แบกมิโดริลงมาจากชั้นดาดฟ้าและลงมายังชั้นใต้ดินณลานจอดรถเพื่อหาทางออกแต่แล้วคนที่เขาเจอกลับเป็นอีบุระอีบุระบอกว่าทางนี้ปลอดภัยฉันล่อซอมบี้ที่เหลือไปที่อื่นหมดแล้วไปที่รถของฉันมันจอดอยู่ด้านล่างและวางซอมบี้ด้านหลังของเธอทิ้งด้วยมันจะเป็นภาระของเราและมันจะอาละวาดตอนไหนก็ไม่รู้รวมถึงตัวเขาก็ด้วยอีบุระมีแผลที่แขนและตอนนี้เส้นเลือดของเขาก็แปรเปลี่ยนเป็นสีดำก่อนที่เขาจะกลายร่างเขาได้ควักลูกตาทั้งสองของเขากลัวว่าตนเองจะเป็นอันตรายต่อเพื่อนฝูงรีบทำลายดวงตาทั้งสองก่อนที่ยังมีโอกาสแต่ถึงแม้ดวงตาของเขาจะมืดมิดหูของเขาก็ได้ยินชัดทำให้เขาสามารถไล่ต้อนสาวๆอย่างบ้าคลั่งยาบูพยายามวิ่งหนีพร้อมแบกสาวน้อยเอาไว้บนหลังนานทำให้เธอวิ่งได้ช้าและแล้วฮีโร่ก็ได้ปรากฏซูซูกิเล็งเป้ามาที่อิบุระลั่นไกแค่เปรี้ยงเดียวทำให้อิบุระแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆและเข้าไปช่วยเหลือสาวทั้งสองและเขาก็รู้ดีว่าเสียงปืนที่ดังกระหน่ำมันต้องเรียกซอมบี้มาแน่และสิ่งแรกที่วิ่งเข้ามานั่นก็คือเรียวเรียวยังไม่ตายเขามาพร้อมอาวุธหน้าไม้ทั้ง4คนรีบตรูไปที่รถของอิบุระและลุงอาเบะก็ได้วิ่งมาพร้อมกองทัพซอมบี้ที่ไล่ตามเขาพวกเขาทั้งห้าโดนประกบทั้งหน้าและหลังไม่มีทางหนีเหลือแค่ต้องประจันหน้าซูซูกิใส่หูฟังและเล็งเป้าไปอย่างซอมบี้ลั่นไกทีละนัดทีละนัดเพื่อชะลอการเคลื่อนไหวของพวกมันโยบุก็นำขวานประจำตัวของเธอเพื่อมาต่อกรกับมันเรียวและลุงอาเบะก็พร้อมประจันบานไม่สู้ก็แค่ตายถึงแม้เรียวจะมีแค่หน้าไม้กระจอกกระจอกยิงใส่พวกมันพวกมันก็แค่คันๆแต่ทว่าใจสู้ก็เหลือล้นลุงอาเบะใช้เหล็กในมือฟาดพวกมันทีละตัวทีละตัวแต่แล้วนักซูโม่ร่างโตก็ได้เดินมาถึงแม้มันจะต้วมเตี้ยมแต่ก็วิ่งไว ซูซูกิที่ได้เห็นก็รีบบรรจุกระสุนเพื่อสังหารมันเข้ามาใกล้เต็มทีเสียงปืนดังปั้งหัวสมองมันกระจายแต่ร่างมันยังวิ่งมาอยู่และล้มมาทับซูซูกิอย่างจังเขาพยายามคลืบคลานออกมาแต่ทว่าก็มีซอมบี้ตัวหนึ่งมากัดเขาโชคอย่างดีที่มีโรเล็กบนแขนซ้ายคอยป้องกันเมื่อเขาหยิบปืนได้ก็รีบฟาดมันด้วยด้ามปืนและลั่นไกเพื่อสังหารคลืบคลานตัวเองออกมาจากร่างซอมบี้ที่ใหญ่โตเมื่อไม่มีซูซูกิคอย support เรียวก็โดนรุมกระหน่ำด้วยซอมบี้มากมายเขาไม่สามารถหลบหนีและโดนกระหน่ำกินในส่วนของลุงอาเบะถึงแม้จะสู้เต็มที่แต่ก็แพ้พิษภรรยาของเขาในร่างซอมบี้กัดไปที่คอลุงอาเบะอย่างจังลุงอาเบะใช้แรงเฮือกสุดท้ายแทงไปที่หัวใจภรรยาตายในอ้อมกอดของเขาอาเบะรู้ดีอีกไม่นานเขาก็ต้องกลายร่างเลยยอมปลิดชีวิตตนเองด้วยน้ำไม้ในมือซูซูกิลุกขึ้นมาสู้ทั้งที่รู้ว่าไม่มีความหวังยาบุก็เริ่มหมดแรงเหลือแค่เขาเท่านั้นที่มีปืนซูซูกิถอดนาฬิกาบนข้อมือเพื่อทำให้ตนเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นและลั่นไกใส่พวกมันให้ตายลงไปทีละตัวทีละตัวทักษะการยิงปืนของเขาได้นำมาใช้เป็นประโยชน์แล้วตอนนี้ one shot one kill เขาสามารถทำได้จนพวกมันไม่มีเหลือรอดเลยสักตัวซูซูกิได้นั่งลงเพราะแรงเหนื่อยในการนั่งอยู่ที่นี่เดี๋ยวซอมบี้ตัวอื่นก็มาพวกเขาทั้งสามเลยจะมุ่งไปที่รถแต่ทว่าเจ้าซอมบี้ตัวร้ายก็ได้ปรากฏนักกีฬากระโดดไกลได้จับจ้องมองมาที่พวกเขาซูซูกิคลำหาลูกปืนในกระเป๋าเพื่อบรรจุและเล็งไปที่มันซอมบี้รีบวิ่งด้วยความเร็วซูซูกิได้ยิงตรงหน้าอกจนมันล้มไปแต่ทว่ามันยังไม่ตายและได้ลุกขึ้นมาด้วยการเคลื่อนไหวที่แปลกประหลาดมันพุ่งกระโดดสูงซูซูกิลั่นไกอีกครั้งแต่ก็พลาดเป้าเขาได้ reload ปืนเพื่อบรรจุกระสุนคลำหาตามกระเป๋าเสื้อก็ไม่เจอลูกปืนเลยมองหาตามพื้นก็ได้เห็นอยู่นัดหนึ่งแต่ทว่ามันอยู่ไกลมากเขาเลยต้องวิ่งเพื่อไปหยิบลูกปืนมาซอมบี้ตัวร้ายใช้จังหวะนั้นในการพุ่งโจมตีเป็นเวลาแค่เสี้ยววิที่ซอมบี้จะมาถึงเขาซูซูกิก็สามารถเป่าหัวมันในกระสุนนัดสุดท้ายแต่ทว่ามันกลับยังไม่ตายสมองของมันยังเคลื่อนไหวได้และครั้งนี้มันก็เล็งเป้ามาที่สาวๆซูซูกิไม่เหลือลูกกระสุนแล้วมันวิ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูงซูซูกิใช้ด้ามปืนฟาดไปทั่วของมันและซอมบี้ตัวร้ายก็ได้ตายลงไปเพราะพิษภัยความเร็วของตนเองและทั้งสามก็สามารถขึ้นรถหนีออกมาได้อย่างปลอดภัยและได้เพียงแค่หวังว่าจะได้มีชีวิตต่อในโลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง I am Hero ได้คะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 6.8 เต็ม 10 คะแนนเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย